สบายดีพี่น้องว่าทุกคน ต้มไก่พี่น้อง อันนี้ของออโต้พี่น้อง อันนี้ก็ไข่พะโล้ซับมุนๆพี่น้อง ออโต้อันนี้ต้มไก่ ว่าสิซั่วพี่น้องก็เลยว่าโอ้ยบ่ซั่วดอก ออโต้ มันก็มีอ่อมมังมี่นำเด้อพี่น้องเด้อ มามา
สบายดีป้าลุง
ถูลูกไว้ถู
ดูก่อน
ว้ายคว่ำมาเลย เอากระดาษทิชชู่มาลูก ถูก็ได้โอ้จ้ะ บวก ได้ออโต้ ขอโทษพี่น้องเลยออโต้เห็ดความ เอาข้าวใส่นี่เอาข้าวเอาข้าวใส่ ตักกิน เอาข้าวใส่ตักกินบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด ตักกินนี่ อืม สบายดี พี่น้องว่าจะคุยทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ ก่อนอื่นก็สดต้มไก่ค่ะพี่น้อง เป็นไดบอนเค็มบ่หรือจาง
เฮ้ย
แซ่บบ่
เขากินน้ำเนี่ยเขากินแบบกระแทก
ฮะ
เขากินแบบกระแทกเขากินน้ำอ่ะก็ ไม่ออกกินน้ำ
ตักกินลูก อืม ไม่งอปอดแบบนี้นะ อืมตับไปกินพี่น้อง เอาไว้เพิ่น อืม ตับ ปอมหมอแม่ อืมอืม ตักกินลูกตักกินอืม อืม แต่บ่วงลูก ลองสักกัน
เฮ้ย
อืม อ่อมมันมีก็แซ่บๆ อืม อืม อาบน้ำมันมากินข้าวโอ้ย เปื่อนคือเก่า
น้องก็เลยเขายังบ่อาบน้ำ บอกโต้นะน้ำเนี่ย บอกโต้บอกโต้แล้วอาบน้ำเหรอ
สิซักเครื่องสิปั่นเครื่องเมียน บ่เต้แป้งตู้ซักผ้าได้ละ ตักกินลูกตักกินนี่เฮ็ด ตักกิน นี่ อืมตักกินนี่เอาบ่วงจับบ่วงเลย อืม ตักกินเด้อตักกินเด้อ
มันมันต้นจะมาสว่างมั้ง
ยังบ่ฮู้เลย
เป็นเมื่อก็บ่เมื่อแล้ว
บ่ได้ดอกกินคายขึ้น
มันเมื่อกะบ่เมื่อแล้วมันคู่เราอ่ะ มันก็เจ็บอะไรนะ
ฮะ ว่าได้ก็
ขอย่านขอย่านขอย่านบ่ได้ เมื่อแล้วจะว่า มันใกล้ที่ พักเลย มันใกล้ที่เก่งอ่ะ ว่าโอ้ บ่เมื่อ
อืมจับไหม ต้มไก่ อะดิ จักสิว่าได้พี่น้องเอ้ย เจ้าจากเมื่อนำบ่
อยากเมื่อรู้อยากขอย่าน ขอย่านมันคู่บ่อย
เขาเฮือนร้ายเลยลูกเอ้ย เขาเฮือนร้ายแล้ว เขาเมื่อเจ้าก็บ่ได้อยากออกมา เมื่อบ่พ่อไปหรอก มันไปหาหญ้าออกมาหาเอง แล้วเฮ็ดริม อืม ตักกินตักกินมันจะออกขมๆอันนี้ค่ะพี่น้องอะก่อนละจึงมันนะ ก็เห็นน้ำตาลไฟใหม่มันเรื่องอะไร อะจำจำอ้าวอ้าว ตีนมัน อ๋อใส่ กินข้าวลูก เออบีบน้ำให้น้องกินนะลูก ลืมได้เนี่ยปกติเราต้องมีน้ำมาโต อืม อืม
อย่าจับก็จะจะกินตกแจกเลย
เปื้อนหมดเลยโตโตเอ้ย
บ่ เอามาใจ
น้องกินบ่อิ่มลูก เอาไปพอ มันจะแตก จอกนี่มันเปื้อนขนาดนั้นเปื้อนขนาด มันขาวมันฟอกขาว มันมา อืม ยังไงลูกเอ้า
อิ่มแล้วบ่
กินข้าวบอกกี่คำนะอ้ำ เฮ็ดได้แล้วล่ะ
อ้ำ
จะเฮ็ดผีสั่งคือผีบ้า โอ้ย ฮอดแล้วบ่พี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง บาย ทุ ทุเฮ็ดได้ทุ ทุ เฮ็ดดีๆบักขี้ดื้ออันนี้